อยากว่ายน้ำเก่งไหม ถ้าอยากคว้าเหรียญต้องเตรียมตัวให้พร้อมทั้งร่างกายและจิตใจนะจ๊ะ วันนี้เราจะพามาดูการเริ่มต้นฝึกซ้อมของเด็กๆ เพื่อเตรียมตัวกับการแข่งขันว่ายน้ำเลิศหล้าทั้ง 3 สาขา ที่กำลังจะจัดขึ้นในวันที่ 30 สิงหาคมนี้แล้วค่ะ ก่อนซ้อม อย่าลืมพักผ่อนนอนหลับให้เพียงพอ ตื่นเช้ามาด้วยรอยยิ้มที่สดใส ทานอาหารดี มีประโยชน์ ก่อนจะว่ายน้ำต้องยืดแขนยืดขา หมุนหัวไหล่บิดตัวกันสักหน่อย warm up เพื่อปลุกกล้ามเนื้อให้ตื่น ถ้าไม่วอร์มเดี๋ยวตะคริวมากอดขาในน้ำไม่สนุกแน่นอน อย่ากลัวว่าจะว่ายน้ำไม่เก่งนะ เราค่อยๆฝึกทีละท่า แม้ว่าแต่ละคนจะว่ายด้วยท่าที่ไม่เหมือนกัน แต่ถ้าใส่ใจและตั้งใจก็จะเก่งขึ้นได้เหมือนกันนะ ซ้อมเสร็จแล้วควรดื่มน้ำให้มากๆ และอย่าลืมเช็ดตัวให้แห้งจะได้ไม่เป็นหวัด เหนื่อยแค่ไหนก็อย่ายอมแพ้นะ ก่อนวันแข่งขันต้องพักผ่อนให้เพียงพอ ไม่ต้องซ้อมหนัก เตรียมใจให้พร้อม และลงแข่งด้วยรอยยิ้ม การว่ายน้ำไม่ใช่แค่เรื่องของแขนขา แต่มันคือเรื่องของหัวใจที่กล้าและพยายาม ไม่ต้องเก่งที่สุด แค่ไม่ยอมแพ้ก็ชนะแล้ว แล้วอย่าลืมมาเอาใจช่วยเด็กๆไปด้วยกันนะคะ การแข่งขันว่ายน้ำกลุ่มโรงเรียนเลิศหล้าค่ะ